สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูเบื้องหลังการถ่ายรูปโปสเตอร์คอนเสิร์ตมาดูว่าความวุ่นวายนั้นมันจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย
ย่อหน่อยย่อหน่อยย่อหน่อย
สามสองหนึ่ง
โอ้แสบตาชิบหายเลย โอ้แสบตาชิบหายเลย
โอ้โหคุณผู้ชมดูเหมือนว่าพี่เจอนั้นคงจะแสบตาเป็นหน้าดูเลยนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับต่อไปเรามาดูการซ้อมดนตรีของพวกเขามาดูกันว่าจะเป็นยังไงถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หลังจากเราดูเบื้องหลังกันไปแล้วขอเชิญชวนทุกคนเข้าชมการแสดงคอนเสิร์ตได้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันยี่สิบสี่